สวัสดีค่ะ พ้อกับสกายมักเลาะค่ะมื้อนี้สกายมักเลาะ มา ไหว้หลวงพ่อปากแดงค่ะ พามาไหว้หลวงพ่อปากแดงนะคะเด้อมื้อนี้เด้อหลวงพ่อปากแดงไปค่ะไปไปเลย อ๋อ เนาะ แบบใหญ่เลย ข้างใน มาเลย รางวัลก็มี <laughs> เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อและกดถูกใจ เดี๋ยวจะพาไปชมเด้อค่ะเด้อ วัดหลวงพ่อปากแดงค่ะนี่ก็มี ตู้ไปรษณีย์บ่ตู้หยอดเหรียญ นี่ไงอันนั้นทางนั้นก็มี อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เพิ่นอ๋อ อันนี้ ไอ้ไอ้ไข่ เนาะอันนี้อันนี้เขาเรียกไอ้ไข่เขาเจ้าซื้อแนวมาถวาย เดี๋ยวเราจะมันจุดธูปก็ได้ เขาเขามาไหว้อันนี้ก่อน ไหว้หลวงพ่อปากแดงก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ไงแม่นเบิดค่ะพี่น้อง ใช่หมดเลย เข้า
เอาเอากี่ชุดครับ
เห็นเอายังไงเอากี่ชุด
สามชุด
เอาสามไหม
เอาสาม
เอาสามชุดก็พอ
แม่บอกว่าเอาช่วยกันเลย
เออ
ครับหยิบเลยครับ น้ำแดงครับ รูปไม้ช้างเลยนะครับ
ไม่เอาสีแดงใช่ไหม
น้ำแดงนะครับน้ำแดง
โอเค
รูปไม้ช้างที่เขาตอนใต้นะครับสาม
รถเอาอีกชุดหนึ่งลูก
อ่า
เราจ่ายลืมไปแล้วชุดหนึ่ง
สามใช่ไหม เอาไม่ไหว้ไหม ไม่ไหว้ด้วยกันไหว้ด้วยกัน ไหว้ด้วยกันก็ได้เนาะ
จุดธูปบนโต๊ะเลย
จุดธูปก่อนบอก เอาแม่จุดธูปก่อน
พ่อกับแม่จุดด้วยกันสิ
เดี๋ยวจุดธูปก็ได้ค่ะพี่น้องเด้อ จุดธูปก่อนจุดธูปก่อน
นะคะพี่ ไอ้นู่นไม่ใช่ว่า
อ๋อเดี๋ยวเจอ
ไม่
ไปจุดธูปแล้วแล้ว เข้าไปไหว้ ถือว่า ไป เข้าไปข้างในเลย ทำยังไง มันมันไหว้นี่ก่อนบ่
มันไหว
มันบ่
ไม่ได้ถูก
แล้วก็ตอนนั้นต้องเอาไปอัน
อ๋อเออใช่แล้วว่าตรงนี้นะ
ใช่ไหมถิน ต้องไหว้ตรงนี้ก่อนใช่ไหม
เสร็จบ้านนี้
ใช่ไหม
ว่าเขาว่าตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
เจ้านั่งค่ะ
นั่งเก้าอี้ก็ได้แม่
นั่งลงก่อนเลยอ่ะ
เพราะเขาเอาแต่ธูปไม่ใช่ป่ะ
ไปถูกลูก
แล้วก็เอาอัน
เอาเทียนไป
เออ แล้วก็จะมีจะมีทองเขาจังเขาจังจะ แล้วก็จังจังไปไปปิดอันข้างใน เอาเทียนว่าไหมถิน
ขยะตรงนี้
เขาขยับตรงนี้บอกเอาเทียนเอาเทียนทิ้งเลยบอก
ไม่เทียน
อ๋อเทียนจุดตรงนั้น แม่
แม่
แม่เอาเทียนออกก่อนนะ
เอาเทียนออกยัง
เอาเทียนใส่ยัง นี่นะ
นี่
จุดตรงนี้ก่อน
เทียนนี้แล้วใส่ตรงนี้ขยะเอามาทิ้งตรงนี้นะ
เออ แล้วก็เอาทองไปปิดข้างใน
ทองไปปิด
เอาคนที่ใส่
นั่งแบบนี้
โอ้
เดี๋ยวแต่อย่างไรน้ำกรดได้อยู่
หยอดแต่น้ำ
เป็นยัง
หยอดน้ำกรดยางหลายบ่
ไม่ใช่ละ เอาบ่
อันนั้นทองแม่เอาไปติด เรียกทองทิ้นไปติดข้างในไม่ใช่ป่ะ
อันนี้ก็
ติดข้างในโน่น
ติดข้างในก็ได้เนาะ
ใช่ เอาตัวนี้ไปไอ้นี่ก่อน ไปถวายก่อนเอาไปเอาไปไหว้ก่อนเอาไปไหว้ก่อนเนาะ อ๋อแล้วก็ไปติดอันนั้นข้างในอะ
ร่วมบุญกันได้นะจ๊ะปักผ้าป่าร่วมบุญกันจ้าหยิบไม้บนพานได้เลยนะครับ
หยิบไม้บนพาน
มีโชคมีลาภให้ด้วยนะครับในกระดาษจะมีตัวเลขให้ด้วย
อ๋อ
เอาปัจจัยเหน็บใส่ไม้แล้วก็มาปักที่ต้นได้เลยปิดทองก็ปิดด้านในเลยครับตามองค์พระได้เลยลูก
ไอ อ๋อติดด้านใน อ๋อไปติดทองก่อนเนาะ
ติด
โอ้เยอะกัน สามสี่อัน เยอะมากมาก
อืมอืมเดี๋ยวซอย
เดี๋ยวเช้าแม่เดี๋ยวเด้อ
อืม
จ้ะ
มันคือเอาใส่ใหม่เลย
อ๋อ
ก็เอา
มีกี่บาท มีบ่หลายมีแต่อันนี้แล้วแม่ <laughs> มีใบเดียว
นี่บ่
ไม่ไปใส่ใหม่บ่
อืม
ก็ใส่บ่นี่แล้วล่ะเดี๋ยวนึงไปใส่ ทำบุญก่อน เอาเอาหยอดตรงไหนคะ ตรงไหนก็ได้หยอดตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ทำอะไร ถ้าทำผ้าป่าก็ใส่ไม้ก็ปักต้นได้เลยจ้ะ
โอ้หรือเอาใส่ไม้ อ๋อ ใส่ไม้
จ้ะ กระดาษก็เป็นตัวเลขนะครับดึงไปได้เลย
ค่ะ
มันคือปักใส่
นั่นแหละ ปักเข้ามา กระดาษเอาไว้ด้วยกระดาษนะ
อืม
ตัวเด่นอยู่ด้านหลังกระดาษนะจ๊ะตัวเด่นนะ ตัวสีแดงนะครับ ซีซีเขย่าได้นะครับเซียมซีอย่างที่อ่านอยู่ด้านล่าง
เซียมซีโอ้เขย่าได้แม่เขย่าไหม
พะเยา
เขย่าเลย
อ่าเขย่าจากที่อ่านอยู่ด้านล่างนะ
<laughs> แม่เขย่าเซียมซีแม่ ไม่มีเหรียญ หาเหรียญก่อน
อืมเป็นไง
โอ้ย
มันยัง ฮะ ไม่พอบอกว่าพอที่ตรงนี้ อืม นี่คือหก
ทางนี้ไปเลย
บ่ฮู้
อันเบิ่งเบิ่งไปอยู่นอกบ่
ที่อ่านด้านล่างครับที่อ่านด้านล่างเดินลอดช้างไปครับซ้ายมือ
โชว์วะ โชว์ไหมนี่โชว์ไหมนี่
โชว์น้อย
โชว์ไหมโชว์ไหม ไปไปข้างนอกเสร็จแล้ว เดี๋ยว พาชมข้างนอกพาชมข้างนอก
เก็บดูหน่อย
แกะอะไรแกะอะไร แกะอะไร
เก็บดูได้ไหม
อี มีลุ้นมีลุ้น
เลขเด็ดนะเก็บ
เลขเด็ด
แล้วไปวางไว้ตรงไหนเนี่ย
โอ้
ตัวไหน
ใหญ่ใหญ่อีหลีเนาะ
ได้ตัวไหนคะ
ชอบเหรอ ชอบเหรอ สวยอยู่บ่ ไหน สวยอยู่บ่ สวยอยู่บ่
เกิดจะหมานกันทุกคน
ฮะฮะฮะ มาแล้ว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 หนึ่ง เดี๋ยวนะตัวที่สองเต้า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 
ว้า
นี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อเพื่อมีสุขมีลาภเพื่อมีดวงนำกันเด้อค่ะเด้องวดสิบหก ธันวาหกหาเด้อค่ะเด้อ <laughs> เพื่อมีสุขมีลาภนำกัน ก็มาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวอันสกายมักเลาะจะพาไปเบิ่งอัน หม่องที่สวยงามๆหม่องเด่นๆดังๆนะคะเด้อ มื้อนี้มีโอกาสมาเที่ยวนครนายกเนาะค่ะเนาะก็เลยได้มาไหว้หลวงพ่อปากแดง เพราะว่า ได้ยินข่าวว่า เป็นวัดที่ดังเนาะเป็นวัดที่ดังแล้วก็ ไอ้มีชื่อเสียงมาโดนแล้วพอดีมีโอกาสได้มานครนายกนะคะก็เลยอั่นได้มาไหว้เพิ่น อันมื้อนี้ก็ไหว้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอั่น จะพาย่างชมเนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นจั่งใดใหญ่บ่สินะคะ ค่ะ วัดแบบใหญ่เลย วัดดัง วัดดังของจังหวัดนครนายก อู้ต้นไม้วะเนี่ย
อือ
ต้นไม้ พ่อต้นหยังต้นไห้บ่พ่อ
ต้นไทรลูก
ต้นไห้บ่
ต้นไทรย่อยนะ
โอ้ต้นไทรย่อย
เพิ่นเอาหากมันห่อลงมาต้นขึ้นบน
อ๋อ โอ้
คุณได้หมูต้นขึ้นข้างนอกเด้อบ่
เฮ็ด เฮ็ด ศาลาไว้อันกลางต้นไม้อะ
อ๋อ
อ๋อ
ปลูกก้อนศาลาไว้จัก
จ้ะ ไปเสร็จแล้วบ่ เดี๋ยวจะชมก่อนอย่าบอกได้จั่งใด เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเด้อสกายมักเลาะค่ะ สวัสดีค่ะ